วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็นตามหลักการทางคณิตศาสตร์ การปรุงอัตราการปรุงแต่ละเมนู ของตัวเด่นขนมไทย 1 กันยายน 2568 ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังหน่วยการเรียนรู้ต่างๆ ทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติในการนำการวิเคราะห์ไปพิจารณา เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น โดยในคลิปนี้นะครับ เมนูในวันนี้ที่นำมาเสนอสำหรับตัวเด่นขนมไทย 1 กันยายนก็จะมีทั้งหมด 17 เมนูนะครับ เราก็เข้าสู่เมนูที่ 1 เลยนะครับ เมนูที่ 1นำความอร่อยสำหรับการปรุงเมนูที่ 1 ดังนี้ ก็จะเป็นเมนูของอาจารย์เจ๊ฝนนะครับ เป็นชุดเด่นเฉพาะ 10 หน่วยเหนือชุดที่ 1 ใน 16 สิงหาคม เด่นเฉพาะ 10 หน่วยเหนือชุดที่ 1 เด่น 2 3 4 5 6 0 ออก 6 5 ก็มา 10 หน่วยนะครับ 6 กับ 5 ส่วน 1 กันยายนนะครับ อาจารย์เจเมนูของอาจารย์เจก็ตวงอัตราการปรุงเมนูที่ 1 ได้ 1 กันยายนเด่นเฉพาะ 10 หน่วยเหนือ 0 1 2 3 4 8 0 1 2 3 4 8 นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ 1 ต่อมาเมนูที่ 2 จะเป็นเมนูของอาจารย์เจ๊ฝนนะครับ จะเป็นชุดเด่น110 หน่วยเหนือชุดที่ 1 ในครั้งก่อน 16 สิงหาคมเด่น 6 7 8 9 ออก 8 6 5 ก็มา 108 แล้วก็หมายเลข 60 เหนือ ส่วน 1 กันยายนนะครับ อาจารย์เจ๊ฝนก็ได้ตวงการปรุงเครื่องปรุงสำหรับเมนูที่ 2 ได้เด่น110 หน่วยเหนือ 9012 9012 นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ 2 นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 3 จะเป็นเมนูของอาจารย์เจ๊ฝนอีก 1 ชุด จะเป็นชุดเด่น110หน่วยเหนือชุดที่ 2 ใน 16 สิงหาคมเด่น 6123 ออก 865 ก็มาหมายเลข 60 เหนือ ส่วน 1 กันยายนนะครับ อาจารย์เจ๊ฝนก็ตวงอัตราการปรุงเครื่องปรุงสำหรับเมนูที่ 3 ได้เด่น110หน่วยเหนือ 8345 8345 ก็จะเป็นเมนูที่ 3 นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 4 จะเป็นเมนูของอาจารย์ by PPP จะเป็นชุดเด่นแต้ม 10 หน่วยเหนือนะครับ หรือเด่นผลรวม 10 หน่วยเหนือ โดยชุดนี้ไม่มีสถิตินะครับ ก็ 1 กันยายนท่านอาจารย์ได้ตวงเครื่องปรุงสำหรับเมนูที่ 4 ได้เด่นดังนี้ 1 2 3 7 8 9 1 2 3 7 8 9 เด่นผลรวม 10 หน่วยเหนือนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ 4 ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 5 จะเป็นเมนูของอาจารย์บ้านนี้มีรัก จะเป็นชุดคนทำนานะครับ เด่น 110 หน่วยเหนือ ในครั้งก่อนนะครับ 16 สิงหาคม เด่น 110 หน่วยเหนือ 5678 ออก 865 ก็มา 110 หน่วยเลยนะครับ ส่วน 1 กันยายนนะครับ อาจารย์บ้านนี้มีรักได้ตวงเครื่องปรุงนะครับสำหรับการปรุงเมนูที่ 5 ได้เด่น 110 หน่วยเหนือ 5678 5678 นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ 5 ต่อมาเมนูที่ 6 จะเป็นเมนูของอาจารย์บ้านนี้มีรักอีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดเด่น 110 หน่วยเหนือ แล้วก็ 10 หน่วยใต้ในชุดเดียวกัน ในครั้งก่อน 16 สิงหาคมเด่น 678 ออก 865 แล้วก็ 63 ก็มาเด่น 800 เหนือ เด่น 60 เหนือ แล้วก็เด่น 60 ใต้สำหรับ 1 กันยายนนะครับ อาจารย์บ้านนี้มีรัก ก็ได้ตวงเครื่องปรุงสำหรับการปรุงเมนูที่ 6 ได้เด่น 678 เหนือใต้นะครับ ก็พิจารณาการปรุงเครื่องปรุงต่อไปนะครับสำหรับเมนูที่ 6 ต่อมาเมนูที่ 7 จะเป็นเมนูชุดจับคู่เด่นเหนือใต้นะครับ โดยในครั้งก่อนนะครับ ชุดนี้ก็ให้พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณนะครับ ครั้งก่อนก็มาทั้งเหนือก็ใต้ 6365 นะครับ ส่วน 1 กันยายน จับคู่เด่นเหนือใต้ได้ 7997 8668 สำหรับอัตราการตวงเครื่องปรุงสำหรับเมนูที่ 7 นะครับ ต่อมาเมนูที่ 8 จะเป็นเมนูของอาจารย์เวียงพิง จะเป็นชุดเด่นเฉพาะ 10 เหนือร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยว ในครั้งก่อน 16 สิงหาคมเด่น 10 เหนือ 9013 5678 9013 5678 ออก 865 ก็มาหมายเลข 6 หลัก 10 สำหรับ 1 กันยายนนะครับ อาจารย์เวียงพิงได้ตวงอัตราการปรุงเครื่องปรุงสำหรับเมนูที่ 8 ได้ เด่นเฉพาะ 10 เหนือ 0234 5789 0234 5789 อ่อนกำลัง 10 เหนือก็คือหมายเลข 1 แล้วก็หมายเลข 6 ก็จะเป็นอัตราการปรุงเครื่องปรุงเพื่อเพิ่มความอร่อยนะครับสำหรับเมนูที่ 8 ต่อมาเมนูที่ 9 จะเป็นเมนูของอาจารย์แสงเดือนจะเป็นชุดเด่นแต้ม 10 หน่วยใต้หรือเด่นผลรวม 10 หน่วยใต้ในครั้งก่อน 16 สิงหาคมเด่นผลรวม 10 หน่วยใต้ 0128 ออก 63 บวกกันได้ผลรวม 9 ไม่มา ส่วน 1 กันยายนนะครับ เด่นผลรวม 10 หน่วยใต้ 2357 สำหรับการปรุงเครื่องปรุงเมนูที่ 9 ก็ได้ 2357 นะครับ เด่นผลรวม 10 หน่วยใต้ต่อมาเมนูที่ 10 จะเป็นเมนูของอาจารย์นาคิโนจะเป็นชุดเด่นแต้ม 10 หน่วยเหนือหรือเด่นผลรวม 10 หน่วยเหนือนะครับ โดยในครั้งก่อน 16 สิงหาคมเด่นผลรวม 10 หน่วยเหนือ 5678 012 ออก 65 บวกกันได้ผลรวม 1 ก็มาผลรวม 1 ส่วนวันที่ 1 กันยายน ท่านอาจารย์ได้ตวงเครื่องปรุงสำหรับการเตรียมปรุงเมนูที่ 10 ได้เด่นผลรวม 10 หน่วยเหนือ 1 2 3 4 6 7 8 1 2 3 4 6 7 8 ก็จะเป็นเมนูที่ 10 นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 11 จะเป็นเมนูของอาจารย์หนุ่มสุพรรณ จะเป็นชุดจับคู่เด่นเหนือใต้ในครั้งก่อน 16 สิงหาคมไม่มาออก 65 แล้วก็ 63 ส่วน 1 กันยายนนะครับ ท่านอาจารย์หนุ่มสุพรรณก็ได้ทำการตวงเครื่องปรุงสำหรับเมนูที่ 11 เพื่อเตรียมตัวการปรุงได้เด่น 1 2 จับคู่ได้ 18 19 10 28 29 20 ชุด 3 ตัว 920 นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ 11 ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 12 จะเป็นเมนูของอาจารย์ไต้ฟ้า จะเป็นชุดการตวงเครื่องปรุงเด่นจับคู่เด่นเหนือใต้ ในครั้งก่อนนะครับ 16 สิงหาคมออก 65 แล้วก็ 63 ไม่มานะครับ ส่วน 1 กันยายนจับคู่เด่นได้เด่น 4 ก็จะมี 4 2 2 4 4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4 นี่ก็จะเป็นอัตราการปรุงเมนูที่ 12 นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาสำหรับการปรุงชุดนี้ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 13 จะเป็นเมนูของอาจารย์ระเด่น จะเป็นชุดเด่น110หน่วยเหนือแล้วก็10หน่วยใต้ในชุดเดียวกัน ในครั้งก่อน 16 สิงหาคมเด่น 3 4 5 ออก 8 6 5 แล้วก็ 63 มาหน่วย 3 ใต้แล้วก็หน่วยเหนือ 5 ส่วน 1 กันยายนเด่น110หน่วยเหนือแล้วก็10หน่วยใต้ 890 890 ในเมนูที่ 13 นี่ก็จะเป็นการตวงเครื่องปรุงแต่ละหลักแต่ละส่วนเพื่อให้ได้อัตราการปรุงเมนูที่ 13 อย่างสมบูรณ์นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 14 จะเป็นเมนูของอาจารย์ระเด่นอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดเด่น110หน่วยเหนือ ในครั้งก่อน 16 สิงหาคมเด่น 1 2 3 ออก 8 6 3 ก็มาหมายเลข 3 หน่วยเหนือสำหรับวันที่ 1 กันยายนนะครับ อาจารย์ระเด่นก็ได้ตวงเครื่องปรุงทั้งหมดได้เด่น110หน่วยเหนือได้ดังนี้ 1 2 3 1 2 3 นะครับสำหรับเมนูที่ 14 ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 15 จะเป็นเมนูของอาจารย์หมิดจะเป็นชุดจับคู่เด่นใต้ชุดสรุป โดยในครั้งก่อนนะครับ 16 สิงหาคม ท่านอาจารย์ก็ได้สรุปเครื่องปรุงก็เข้า 63 ใต้ตัวตรง ส่วน 1 กันยายน ท่านอาจารย์สรุป ชุดสรุปใต้ได้อัตราการปรุงเครื่องปรุงนะครับให้ได้ความอร่อยก็จะมี 43 34 46 64 47 74 44 76 67 แล้วก็ 77 ก็จะเป็นเมนูที่ 15 นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 16 จะเป็นเมนูของอาจารย์ยืน จะเป็นชุดเด่นผลรวม 10 หน่วยเหนือในครั้งก่อน 16 สิงหาคม เด่นผลรวม 10 หน่วยเหนือ 012 689 ออก 65 บวกกันได้ผลรวม 1 ก็มาผลรวม 1 นะครับ ส่วน 1 กันยายนเด่นผลรวม 10 หน่วยเหนือ 0 2 3 4 6 7 0 2 3 4 6 7 นี่ก็จะเป็นอัตราการเตรียมตัวการปรุงนะครับสำหรับเมนูที่ 16 เพื่อให้ได้รสชาติและความอร่อยสำหรับเมนูที่ 16 ออกมา ต่อมาเมนูที่ 17 จะเป็นเมนูของอาจารย์คัมภีร์ จะเป็นชุดจับตัวเด่นเหนือใต้110หน่วยเหนือแล้วก็10หน่วยใต้ในครั้งก่อน 16 สิงหาคมเด่น 0257 ออก 865 แล้วก็ 63 มาเฉพาะเด่นหน่วย 5 เหนือ ส่วน 1 กันยายนนะครับ เด่น 3468 3468 นี่ก็จะเป็นการตวงเครื่องปรุงสำหรับเมนูที่ 17 นะครับ ก็จะเป็นทั้ง 17 เมนูที่นำมานำเสนอให้ได้รู้การตวงเครื่องปรุงแต่ละเมนูเพื่อนำไปปรุงต่อไปเพื่อให้ได้ข้อสรุปสำหรับการปรุงแต่ละเมนูออกมานะครับ หน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละหน่วยนะครับล้วนเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง และขอขอบคุณหน่วยการเรียนรู้ของแต่ละอาจารย์ที่ได้คำนวณและวิเคราะห์ตวงอัตราการปรุงแต่ละเมนูเพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณาตัวเด่นขนมไทย 1 กันยายน 2568 ต่อไป หากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ